สำหรับภาพของคุณเศรษฐาแล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะที่ไปดูบอลด้วยกันที่เลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ปรากฏว่าหลายคนก็ฮือฮาว่าเอ๊ะมันไปตรงกับดีลลับที่บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยจะข้ามขั้วไปจับกับรัฐบาลชุดปัจจุบันแล้วก็พลิกกลับมาเป็นรัฐบาลแล้วก็ดีดให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า
ค่ะ
เราก็ถามไปที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่เห็นภาพนะ
อืม
แต่ได้ยินข่าวเพราะว่าสื่อหลายสำนักถามมาเหมือนกันคุณหมอชลน่านบอกยังไม่เห็นภาพแต่ก็ไม่รู้จะตอบยังไง
วันนี้ไปส่องเทรนด์ Twitter นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีแฮชแท็กใหม่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้วยังเป็นแค่แฮชแท็กประธานสภาสัปดาห์นี้เช้าวันจันทร์วันนี้แฮชแท็กประธานสภาต้องก้าวไกล
คือเป็นไฟบังคับนะคะ
คือกดดันแล้วนะว่าต้องเป็นก้าวไกลแล้วต่อเนื่องกันข้างล่างคุณหมิวคุณผู้ชมเห็นไหมแฮชแท็กพรรคเพื่อไทยเดินคู่ขนานกันมานี่ขนาดโลกโซเชียลมีเดียนะ
เป็นไฟบังคับ ค่ะ จริงๆเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอีกแฮชแท็กหนึ่งนะ
อะไรคะ
พรรคอันดับ2
อ๋อ
คือกึ่งๆด้อยค่าเนาะ
อารมณ์เหมือน
อารมณ์แบบพรรคอันดับ2นะจ๊ะ
เธอแค่อันดับสอง
เธอต้องมีสติเธอคือพรรคอันดับ2เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มเถียงกันไงว่าประธานสภาเนี่ยต้องเป็นของก้าวไกลนะ
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อไทยเขาก็บอกว่าก็เราเป็นเพื่อนกันจริงๆเนี่ยสามารถคุยกันได้เพราะคะแนนต่างกันไม่เยอะสสต่างกันแค่10คนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ประมุขฝ่ายบริหารงั้นก็ให้ตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติกับฉันได้ไหมล่ะ
อืม ใช่
แต่พรรคส้มเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะด้อมเหรอคะ
<laughs> ด้อมส้ม
ด้อมนี่คืออะไรคุณม้วย
ด้อมส้มคือด้อมเนี่ยมันมาจากคนที่แบบเป็นแฟนคลับของกลุ่มเกาหลีเขาก็จะเรียกกลุ่มตัวเองว่าเป็นด้อมนะเป็นแฟนด้อมแหละเป็นแฟนด้อมเป็นแฟนคลับ
อ๋อ ด้ อมส้ม
ด้อมส้ม
ด้อมส้ม
ใช
คือด้อ่มส้มเขาก็พยายามที่จะปั่นเพื่อให้พรรคก้าวไกลเนี่ยได้เป็นประธานสภา
อืม
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าประเด็นนี้เนี่ยมันจะยังไม่จบไม่สิ้นจนถึงขนาดที่ว่าใน Twitter เนี่ยเถียงกันเถียงกันเถียงกันจนคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยต้องออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะ
ผ่านทาง Twitter ว่า ไอ้ดีลลับที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีนะคือเท้าความแบบนี้ก่อนนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันเสาร์มั้งถ้าที่ฉันจำไม่ผิดคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยแกโพสต์ข้อความผ่านทาง
อืม
Facebook ดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกล
อืม
เฮ้ยพอมันมีโพสต์นี้ของคุณชูวิทย์ซึ่งคุณชูวิทย์เขาเป็นเจ้าพ่อแฉอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่
พอคุณชูวิทย์แฉแบบนี้เนี่ยคอการเมืองที่เป็นแฟนด้อมของก้าวไกลเขาก็หูผึ่งเลยว่าเฮ้ยนี่คุณจะแบบมีลับลมคมในเหรอนี่คือโพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะถ้าเราคลิกเข้าไปดูเนื้อหาในโพสต์เนี่ยคุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะคะดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลมีการเจรจาทางลับผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านคุณม้วยรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้เพื่อไทยได้ภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาบวกกับสวผ่านฉลุย 176 ตั้งรัฐบาลได้แน่นอน เขาบอกว่าสูตรลับเนี่ยเจรจาตกลงไฟเขียวผ่านตลอดนะคะ แถมดีลพิเศษการกลับบ้านถึงคุณทักษิณที่รออยู่ที่สิงคโปร์ตอนนี้ แม้มันพอดีกับที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปสิงคโปร์
ไม่แล้วก็ตอนแรกเราเดากันนะว่าไปไหนใช่ไหม
เอาใช่
คุณยิ่งลักษณ์เฉลยเอง
ไปสิงคโปร์
ว่าอยู่สิงคโปร์โพสต์เองทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย
ไง คือมันใกล้มากเลย แล้วคุณชูวิทย์ยังแฉต่อด้วยนะคะว่าให้ติดตามกันต่อไปนะ รายงานนี้ยืนยันถึงตัวตนคนเจรจาแต่ขอปิดแหล่งข่าว แต่หลายคนก็แซวคุณชูวิทย์นะว่า คือเวลาที่อ้างแหล่งข่าวเนี่ยมันจะมีแบบนี้นะเพื่อนของเพื่อนบอกมา
ค่ะ
เพื่อนของฉันเป็นคนใกล้ชิดกับคนนี้ เพื่อนของฉันเป็นคนใกล้ชิดกับคนโน้น แหล่งข่าวบอกมาว่า คนนี้บอกมาว่า คนโน้นบอกมาว่า แต่พูดตรงๆนะ คนที่เขาเป็นแหล่งข่าวแบบ first hand อะ
ค่ะ
เป็นคนที่รู้มาจากแหล่งข่าวเอาจริงๆเขาไม่พูดนะ เพราะเขากลัวโดนแหล่งข่าวอะด่า คุณชูวิทย์รู้มาจากไหน รู้จริงหรือเปล่าอาจจะคุณชูวิทย์เขาก็แฉต่อว่า คือเขาเนี่ยเป็นโจรการเมืองไง แล้วโจรมันต้องมีจรรยาบรรณก็เลยไม่ขอเอ่ยชื่อคนที่บอกมาก็แล้วกัน หลายคนก็แซวคุณชูวิทย์รู้จริงหรือเปล่า คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์รู้เบื้องหลังว่านักการเมืองทำอะไรกันอยู่ ตอนหาเสียงทำให้มีข่าวทุกวี่ทุกวันกรอกใส่หูจนคนจำได้ แต่พอหลังเลือกตั้งเนี่ย เอ๊ะไปแอบทำอะไรลับๆล่อๆได้กลิ่นอีกแล้วนะคะ ได้กลิ่นเหม็นเน่าประชาธิปไตยจอมปลอม
โอ้โห
แล้วคือพาดพิงไปถึงคุณทักษิณชินวัตรอะคุณม้วยคิดว่าคนที่จับโทรศัพท์ตลอดเวลาแบบคุณทักษิณนะ
ค่ะ
<laughs> แกจะอยู่เฉยไหมล่ะ
เขาก็ทนไม่ได้ที่หลายคนแซวนั่นบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปถึงไปหาคุณพ่อทั้งทีไม่หยิบโทรศัพท์หรอเพราะสุดท้ายก็เนี่ยออกมาทวิตข้อความ
เจอกันแป๊บเดียวไง
ก็นี่ไงก็คุยกันอาจจะมีการพ่อหยุดโพสต์ได้ไหมหยุดรีทวิตได้ไหมแต่ไม่ค่ะเพราะว่าพอมีโพสต์นี่ของคุณชูวิทย์ออกมาคุณทักษิณมาเลยใน
อ๋อ ค่ะ
Twitter นะเมื่อคืนนี้บอกว่าผมงงมาก
งงมาก
กับดีลลับที่คุณชูวิทย์พูดทั้งที่น้องอิงก็ยืนยันที่จะมีการสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกและผมเองเนี่ยก็ไม่ได้พบตัวแทนพรรคไหนเลยแม้กระทั่งโทรศัพท์ก็ไม่มีงงจริงๆครับ นี่ก็คือดีลลับจริงๆเรื่องของดีลลับเรื่องของการคุยเนี่ยมันมีกระแสมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไง
เอาจริงๆตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งคุณจำคุณจตุพร่ได้ไหมคุณจตุพรเคยออกมาแฉว่ามันมีดีลที่ลักลับยิ่งกว่าร่างพรบนิรโทษกรรมอารมณ์เหมือนเพื่อไทยแอบไปดีลกับพลังประชารัฐหรือเปล่าซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ปฏิเสธหลายรอบแต่ด้วยความที่ลีลาการปฏิเสธของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือเอาพูดตรงๆต้องพูดตรงๆว่าพูดไม่ชัด
ใช ค่ะ เขาให้ดูที่หน้าเขาแล้วนะ ว่าความชัดเจนอยู่ที่หน้า
ซึ่งถ้าคุณตัดไปที่ก้าวไกลมีลุงไม่มีเรา
ค่ะ
มันก็เลยดูเหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยแบบกักหรือเปล่า แล้วล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะดิฉันเห็นมีคนปล่อยภาพคุณอนุทินไปดูบอลที่อังกฤษกับคุณเศรษฐา
ค่ะ
คุณคิดว่าถูกโยงเป็นประเด็นการเมืองไหมล่ะ
แน่นอนเดี๋ยวคนก็จะจับมาไง
เขาบอกว่าไปดีลจัดตั้งรัฐบาลกันที่สนามบอลเปล่าไปเชียร์เลสเตอร์ <laughs> เมื่อ
เดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวให้ทางทีมข่าวเราไปเจาะดูซิว่าตกลงเขาไปกันจริงหรือเปล่าแล้วมันจะมีปรากฏการณ์ไปดีลลับกันอีกไหม
คืนเตะ ค่ะ ก็คิดดูนะในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งไปสิงคโปร์กับคุณพ่อไปเจอคุณอาบอกคิดถึงคุณอนุทินก็ไปกินลมชมวิวอยู่ต่างประเทศคือดิฉันตามแฟนเพจ Facebook แกนะแกชิลนะคะแล้วก็แบบล่าสุดไปอยู่อังกฤษแล้วมันก็มีคนตาดีเฮ้ผู้ชายสองคนนี้น่าคุ้นๆนะเอ๊ะใช่คุณเศรษฐากับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ คุณอนุทินหรือเปล่าอ๋อ
คุณอนุทินหรือเปล่าอันนี้ภาพจากกรรมกรข่าวคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาโพสต์เมื่อกี้เองนะคุณม้วยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
เนี่ยค่ะจิ้งจอกสยามไงเลสเตอร์ซิตี้
ค่ะ
อยู่ที่อังกฤษอะค่ะเอ๊ะไปดูบอลกันไปดูบอลไปดูอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่หรือไม่ หรือว่าจริงๆก็โอเคก็เป็นคนที่ชอบฟุตบอลทั้งคู่ไปพอดีเจอกันทักทายกันเขาอาจจะออกมาพูดแบบนี้ไง
แต่ก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมจดหมาย น้องหนู
น้องหนูถึงพี่นิด
ถึงพี่นิดดิฉันคิดว่าจะไม่สามารถร่วมงานกันได้แล้วนะ <laughs> แต่นี่มันก็จะสะท้อนไงว่านักการเมืองสามารถพูดคุยกันได้
ค่ะ
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเวลาหาเสียงนะคุณเศรษฐาแกก็จะแบบเหมือนมีพลังอีกด้านขึ้นมา
ค่ะ
ในลุคที่เราไม่เคยเห็น่
ใช
แล้วคุณอนุทินก็โพสต์ Facebook ถึงพี่นิดอ่ะ
แล้วบอกด้วยนะว่าผมไม่เคยเห็นพี่นิดในลุคแบบนี้มาก่อน
บอกพี่นิดเปลี่ยนไป
ใช่พี่นิดเปลี่ยนไป
แต่อันนี้ดูน่า จะกลับมาจูนกันติดละ
เขาไปดูบอล
ไปดูบอลใช่ไหม
เขาไปดูฟุตบอลกันนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นการดีลลับจะเป็นการคุยกันหรือไม่เดี๋ยวก็คงจะมีแบบแหล่งข่าวเนี่ย
ค่ะ
มาบอกเล่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะไปดูภาพที่หลายคนฮือฮาเช้าวันนี้สำหรับภาพของคุณเศรษฐาแล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะที่ไปดูบอลด้วยกันที่เลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ปรากฏว่าหลายคนก็ฮือฮาว่าเอ๊ะมันไปตรงกับดีลลับที่บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยจะข้ามขั้วไปจับกับรัฐบาลชุดปัจจุบันแล้วก็พลิกกลับมาเป็นรัฐบาลแล้วก็ดีดให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าเนี่ยค่ะภาพนี้ล่าสุดเราให้กองบก.เราเนี่ยสอบถามไปที่แกนนำพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพรรคภูมิใจไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กองบก.เราก็ถามไปที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่เห็นภาพนะแต่ได้ยินข่าวเพราะว่าสื่อหลายสำนักถามมาเหมือนกันค่ะหลายคนก็ตกใจไงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงคุณหมอชลน่านบอกยังไม่เห็นภาพแต่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะที่เราพยายามจะติดต่อไปก็คือแกนนำพรรคภูมิใจไทยค่ะแต่ปรากฏว่าแกนนำพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องของดีลลับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคือเขาเป็นแฟนคลับของเลสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วไงแล้วคือการเจอกันครั้งนี้เนี่ยคือมันเป็นการเจอกันโดยบังเอิญหรือเปล่าเพราะว่าทั้งคุณอนุทินนะคะแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยต่างก็เป็นแฟนตัวยงของจิ้งจอกสยามหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วรวมไปถึงคุณอนุทินเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับคุณอัยวัฒน์ด้วยนะคะซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารของทางเลสเตอร์เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่ามันมีดีลอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องจริง
อันนี้ก็มีคนหนึ่งนะคะที่น่าจะรีบ Twitter ทันทีเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะมีการสั่นสะเทือนไง
ค่ะ
คือคุณณัฐวุฒิใสเกลือก็บอกว่า คุณเศรษฐาเนี่ยเขาเป็นแฟนบอลตัวยงนะไปดูบอลที่อังกฤษบ่อยโปรแกรมที่จะไปดูเลสเตอร์เนี่ยผมก็ได้ยินเกือบเดือนแล้วก่อนที่จะมีการเลือกตั้งด้วยซ้ำซึ่งคุณเศรษฐาเองเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่ว่าสนิทกับเจ้าของเลสเตอร์ก็เลยไปลุ้นเอาใจช่วยนัดสุดท้ายเข้าใจว่ามีคนไทยเนี่ยไปกันหลายคนเจอกันก็คงคุยกันปกติอย่าไปโยงฝ่ายตรงข้ามเขาจะเขย่าฝ่ายประชาธิปไตยเราก็อย่าไปขยื่นเดี๋ยวเขาจะเขมือบเอาอันนี้คุณณัฐวุฒิก็ต้องรีบ Twitter เนี่ยคือเมื่อช่วงประมาณเมื่อสักครู่นี้เองอ่ะบอกว่าไม่มีอะไรเขาก็ไปดูบอลการชอบอยู่แล้วนะคะเหมือนกับที่มี
ค่ะ
Facebook Fanpage ที่ชื่อว่าหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ขยายความให้บอกว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐานะเพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์นะคะในรายการ Exclusive วันที่ 17 เมษายนว่าเดี๋ยวหลังเลือกตั้งเนี่ยจะบินอังกฤษไปดูเลสเตอร์นัดสุดท้ายไปให้กำลังใจคุณต๊อบอัยวัฒน์เหมือนที่คุณหมิวบอกนี่แหละตามประษาคนบ้าบอลที่ไปดูบอลพรีเมียร์ลีกเป็นประจำส่วนคุณอนุทินกับคุณเนวินเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วฉะนั้นการให้กำลังใจครั้งนี้การไปเจอกันที่สนามบอลเนี่ยไม่ใช่เรื่องนัดหมายล่วงหน้าทางการเมืองแต่เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยจะคุยเรื่องการเมืองหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็คือไปดูบอลกันแต่แน่นอนว่าตอนนี้ขยับเขยื้อนหลายคนก็สามารถที่จะตั้งเป็นประเด็นได้ไง
คือช่วงนี้พยายามอย่าเคลื่อนไหวอะไรเยอะคือ
ใช่